สื่อการเรียนรู้สาธิตการอ่านออกเสียง ตัวอย่างการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว เรื่อง บิดากับบุตรทั้งหลาย จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย วรรณคดีวิจักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โคลงสุภาษิต พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สาธิตการอ่านบทร้อยแก้ว เรื่อง บิดากับบุตรทั้งหลาย ชายผู้หนึ่งมีบุตรหลายคน บุตรนั้นวิวาทกันและกันมิใคร่ขาด บิดาแก้ไขวิวาทโดยคำตักเตือน สั่งสอนสักเท่าไรบุตรนั้นก็มิฟัง อยู่มาวันหนึ่ง บิดาจึงสั่งบุตรทั้งหลาย ให้ไปหาไม้เรียวมัดมาให้กำหนึ่ง ครั้นได้แล้ว จึงเรียกบุตรทั้งปวงมาทีละคน ให้หักกำไม้เรียวนั้นให้เป็นท่อนเล็กๆ บุตรทั้งปวงต่างคนต่างหัก จนหมดกำลังก็ไม่สามารถที่จะให้หักออกได้ บิดาจึงแก้กำออกเสีย แล้วเอาไม้เรียวนั้นทีละอันส่งให้บุตรทั้งปวงหัก ก็หักได้โดยง่าย บิดาจึงว่ากับบุตรทั้งหลายว่า ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นใจเดียวกัน เข้ากันอุดหนุนกันและกัน เจ้าจะเหมือนไม้ทั้งกำนี้ ศัตรูทั้งหลายจะปองร้าย ก็ไม่มีอันตรายอันใดได้ แต่ถ้าเจ้าจะต่างคนต่างแตกกัน ก็พลันอันตราย เหมือนไม้เรียวทั้งปวงอันเดียวๆ นี้
ตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะ บทร้อยกรอง การอ่านโคลงสี่สุภาพ
สาธิตการอ่านโคลงสี่สุภาพ พรายพรายพิจิตรแจ้งเจิดสมัย สุริยาอำไพผ่องฟ้า มาลีคลี่ไสว ละเวงกลิ่นอวนเอ่ย บูชิตพระร่มหล้า มกุฎแก้วกุมารี
การอ่านฉันท์ อินทรวิเชียรฉันท์
สาธิตการอ่านอินทรวิเชียรฉันท์ ภาคพื้นพระนารัน จะระแสนสรานรม เนินราบสลับสม พิสะเพลินเจริญใจ
การอ่านกาพย์ กาพย์ฉบัง
สาธิตการอ่านกาพย์ฉบัง ยนต์โถงโปร่งช่องชวนบง โบกฟ้าเฟือนลง และล่อให้โลกเล็งลาน
การอ่านกลอนทำนองนักเรียน
สาธิตการอ่านกลอนทำนองนักเรียน อนึ่งข้าบังคมบรมบาท สยามราชเรืองคุณ วิบูลย์ศรี พระบาทพระปกเกล้าปิ่นเมาลี แห่งจักรีราชวงศ์ทรงพระคุณ
การอ่านร่าย ร่ายยาว
สาธิตการอ่านร่ายยาว วาริโคจราหมู่มัจฉาชาติในสระสีสุทธิจะรำ คล้ายคล้ายว่ายอยู่คลำคลำเข้ากินไคลแล้วเคล้าคู่ ตะเพียนทองล่องลอยอยู่ที่หลังชน กินเกสรอุบลเบือนเข้าแฝงบัวให้บังกาย นวลจันทร์พันเนื้ออ่อนแอบสวายแสวงวัง นะละเปสิงคูกุมภีลากรกฎกุ้งกั้งมังกรกุมภี ตะโกกกาแกมกระดีชะโดดุกก็โดดดิ้น เที่ยวเล็มล่าอาหารกินในท้องทาน แสนสนุกในสระสนานอเนกา ดังสระสวรรค์สุนันทาทิพยสโรจน์โบกขรณี อันมีในไตรตรึงตรีเนตรสหัสจักรสุเทเวศวัชรินทร์ ที่ขอบสระนั้นเป็นทรายอ่อนระคนดินดูสะอาด